เสียงที่คุณฟังอยู่ตอนนี้ไม่ใช่เสียงของมนุษย์ แต่สร้างมาจาก AI Minimax Speech 2.6 AI ที่แปลงข้อความเป็นเสียงพูดให้เหมือนคนจริง ไม่เพี้ยน ไม่แข็ง ไม่เหมือนหุ่นยนต์ พิมพ์ปุ๊บ พูดปั๊บ เร็วทันใจ รองรับทั้ง Voice Agent และพากย์เสียงวิดีโอ มีให้เลือกมากกว่า 40 ภาษา อ่านได้แม่นยำ ทั้งตัวเลข ลิงก์ วันที่ และเว็บไซต์ ไม่ต้องแก้สคริปต์ให้ยุ่งยาก ส่วนไฮไลท์ก็คือสามารถโคลนเสียงได้เพียงใส่เสียงตัวเอง หรือเสียงคนที่คุณต้องการ AI ก็จะพูดออกมาเหมือนเสียงนั้นเลย วิธีใช้ก็ง่าย เพียงแค่คุณค้นหาคำว่า Minimax Speech 2.6 แล้วคลิกที่ Try Audio Now ขั้นตอนนี้อย่าลืมเข้าสู่ระบบก่อนนะครับ เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วให้กดไปที่ Voice Clone จากนั้นอัปโหลดไฟล์เสียงหรืออัดเสียงของคุณเอง เมื่ออัปโหลดเรียบร้อยให้เลือกภาษาที่ต้องการ แล้วกดที่ Generate ได้เลยครับ เมื่อคุณต้องการใช้เสียง เพียงแค่พิมพ์ข้อความ แล้วเลือกไฟล์เสียง คุณจะได้ไฟล์เสียงทันที เพียงเท่านี้คุณจะได้เสียงบรรยายที่เป็นเสียงของคุณเอง เร็ว และดูเป็นมืออาชีพ Minimax Speech 2.6 คือคำตอบที่คุณกำลังมองหา ติดตาม AI ใหม่ ๆ ได้ที่ศูนย์นวัตกรรมการเรียนการสอนมหาวิทยาลัยขอนแก่น แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ